โรงเรียนอนุบาลภูซางบ้านดอนตัน ยินดีต้อนรับคณะอนุกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต สอง ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนที่ หนึ่ง ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนอนุบาลภูซางบ้านดอนตัน โรงเรียนอนุบาลภูซางบ้านดอนตัน บ้านเลขที่ สองสองสอง หมู่ สี่ ตำบลสบบง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต สอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ นายโสภณ นาปรัง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลภูซางบ้านดอนตัน
วิสัยทัศน์ เป็นเลิศทางวิชาการ สืบสานความเป็นไทย ก้าวไปพร้อมเทคโนโลยี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่คุณธรรม นำสู่ประชาคมอาเซียน ผู้เรียนมีความสุข คำขวัญ จริยธรรมดี กีฬาเด่น เน้นวิชาการ พันธกิจ หนึ่ง จัดประสบการณ์และกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญด้วยกิจกรรม Active Learning สอง ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร และค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ สาม ส่งเสริมการใช้สื่อเทคโนโลยี ให้นักเรียนแสวงหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ มุ่งสู่ประชาคมอาเซียน สี่ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ห้า ส่งเสริมและพัฒนาให้นักเรียนมีทักษะในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หก พัฒนาระบบบริหารจัดการที่เน้นการมีส่วนร่วม เพื่อเสริมสร้างความรับผิดชอบต่อคุณภาพการศึกษา และบูรณาการการจัดการศึกษา เจ็ด พัฒนาระบบบริหารจัดการภายใต้นโยบายสถานศึกษาปลอดภัย แปด ส่งเสริมการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เป้าประสงค์ หนึ่ง นักเรียนร้อยละแปดสิบ มีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง เด็กปฐมวัยร้อยละแปดสิบ มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคมและสติปัญญา ตามมาตรฐานการศึกษาปฐมวัย สาม นักเรียนร้อยละเก้าสิบ มีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ และมีวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่ นักเรียนร้อยละแปดสิบ แสวงหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้และสื่อเทคโนโลยีที่หลากหลาย ห้า นักเรียนร้อยละเก้าสิบ มีวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หก นักเรียนร้อยละเก้าสิบ มีทักษะการป้องกันตนเองในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เจ็ด ครูและบุคลากรทางการศึกษาร้อยละร้อย ปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานวิชาชีพ แปด โรงเรียนมีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม เก้า โรงเรียนมีระบบประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิผล สิบ โรงเรียนมีระบบบริหารจัดการภายใต้นโยบายสถานศึกษาปลอดภัย สิบเอ็ด โรงเรียนมีระบบพัฒนาระบบ พี แอล ซี สู่การปฏิบัติจริง
โครงการต่างๆที่โรงเรียนเข้าร่วม โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียน Connect อี ดี โรงเรียนศูนย์เด็กปฐมวัยต้นแบบ โรงเรียนแกนนำการจัดการเรียนรู้ สเต็ม Education โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ
โรงเรียนอนุบาลภูซางบ้านดอนตัน มีบุคลากรทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คน
ตอนที่สอง การดำเนินงานสี่ด้านของสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ มิติที่หนึ่ง การพัฒนาศักยภาพผู้บริหาร โรงเรียนใช้แนวทางการนิเทศภายใน ตามแนวทางการนิเทศชั้นเรียน Lesson Study ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ และมีแผนการนิเทศชั้นเรียน ครบทุกท่าน ร้อยละหนึ่งร้อย ทุกภาคเรียนอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจัดทำแผนปฏิบัติประจำปีทุกปีการศึกษา การดำเนินงานตามโครงการกิจกรรมเป็นไปตามแผนที่วางไว้ โดยมีการติดตามตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง และมีการจัดทำรายงานสรุปผลโครงการกิจกรรมเมื่อสิ้นสุดปีการศึกษา มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานจัดทำ เอส เอ อาร์ และรายงานผลการประเมินตนเอง เอส เอ อาร์ ต่อต้นสังกัดตามกำหนดเวลาทุกปีการศึกษา มิติที่สอง การพัฒนาคุณภาพครู ครูผู้สอนทุกคนมีแผนจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้ได้ลงมือปฏิบัติจริงตามแนวทาง Active Learning ครูใช้สื่อเทคโนโลยีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายและเหมาะสมกับนักเรียน ทุกชั้น ทุกห้อง มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมีการจัดเก็บข้อมูลในระบบสารสนเทศ พะเยาทูแคร์ โรงเรียนมีการวางแผนให้คณะครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียนจากกระบวนการ พี แอล ซี และผลจากการนิเทศชั้นเรียนโดยใช้ Active Learning ด้านการบริหารงานงบประมาณ มีแผนพัฒนาคุณภาพการเรียน สาม ปี ห้า ปี มีแผนปฏิบัติการประจำปี ครอบคลุมเงินทุกประเภทของโรงเรียน และได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา มีระบบการควบคุมการใช้จ่าย และเบิกจ่ายเงินตามแผนปฏิบัติการประจำปี การบริหารจัดการทางการเงินการบัญชี มีการจัดทำบัญชีการรับเงินการจ่ายเงินอย่างเป็นปัจจุบัน อีกทั้งการบัญชีและการพัสดุที่เป็นปัจจุบันด้วย ด้านการบริหารงานบุคคล มีจำนวนบุคลากรทั้งหมด ยี่สิบหก คน มีการสรรหาบุคลากรให้เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน มีการส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรดังเช่น นางสาววิไลพรหนุ่ยกระโทก ได้รับรางวัลส่งเสริมและสนับสนุนให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลดีเด่น ตามโครงการยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางสาวปิยนุชสุดยอด รางวัลส่งเสริมและสนับสนุนให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลชมเชย ตามโครงการการยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นางสาวชยาภาสร้อยสวิง รางวัลส่งเสริมและสนับสนุนให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลดีเด่น ตามโครงการการยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทการสอน ประเภทปฏิบัติงานในสถานศึกษา ธุรการโรงเรียน มีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมประชุมอบรมสัมมนา เพื่อพัฒนาตนเองทั้งด้านวิชาการและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง บำเหน็จความชอบและทะเบียนประวัติ นายโสพลนาปรัง ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายธนวัฒน์ยี่สิบแสน ได้รับพระราชทานเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน นางสาวปราณีศรีจันทร์ และว่าที่ร้อยตรีหญิงทัศนีกาติบ ได้รับพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลา นางสาวชยาภาสร้อยสวิง รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นสิริยิ่งรามกีรติลูกเสือสดุดีชั้นที่สาม การพัฒนาครูเต็มศักยภาพ โรงเรียนมีแผนพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และส่งเสริมข้าราชการครูให้เข้ารับการอบรม ทั้งระบบ Face to Face และระบบออนไลน์ตลอดปีการศึกษา และสรุปการอบรมพัฒนาตนเองทุกเดือน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนมีแผนพัฒนาตนเอง ไอ ดี Plan ด้านการบริหารงานทั่วไป สถานศึกษาได้มีการกำหนดมาตรการสถานศึกษาปลอดภัย สี่ กลุ่มภัยดังนี้ หนึ่ง ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ Violence สอง ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ Accident สาม ภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ์ Rights สี่ ภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและจิตใจ Unhealthiness ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ มีกล้องวงจรปิดครอบคลุมทุกพื้นที่ในโรงเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เหมาะสม มีระบบคัดกรองและดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการแก้ไขปัญหาและส่งต่อตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ความเสี่ยงสูงสุดของโรงเรียนในตอนนี้คือ ไข้เลือดออก จึงได้มีการดำเนินการควันไล่ยุงเป็นที่เรียบร้อย มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นประจำอย่างต่อเนื่องทุกปี สอง การเข้าถึงสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลของสถานศึกษา มีการติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ต ครอบคลุมทุกห้องเรียนให้แก่นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนเข้าถึงสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เฉลี่ยสัปดาห์ละ ห้า ชั่วโมงต่อคน สาม ความร่วมมือกับองค์กร ชุมชน หน่วยงานต่างๆในการจัดการศึกษา หนึ่ง คณะกรรมการสถานศึกษา สิ่งที่ได้รับความร่วมมือคือ จัดงานผ้าป่าศิษย์เก่า งบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สอง เทศบาลตำบลสบปง สิ่งที่ได้รับความร่วมมือคือ อาหารกลางวัน นม และพ่นหมอกควัน สาม ผู้นำชุมชน สิ่งที่ได้รับความร่วมมือคือ ผ้าป่าสามัคคี โครงการและกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การจัดกิจกรรมกีฬากลุ่มโรงเรียนอุดรนิรมิต การแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับกลุ่มโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับชาติ การจัดกิจกรรม Day Camp สำหรับนักเรียนชั้นประถมต้น
ประสิทธิ์ประสาทความรู้ลูกศิษย์เรื่อยมา ยิ่งใหญ่ศรัทธาประชารวมใจ พุทธานุภาพนำผล มากล้นคุณธรรมประจำใจ เธอทูลชาติศาสตร์กษัตริย์เหนือสิ่งอื่นใด ติดตรึงไว้ในใจพวกเราทุกคน จริยธรรมดีกีฬาเด่น
การจัดกิจกรรมเข้าค่ายพักแรมสำหรับนักเรียนชั้นประถมปลาย
ยึดมั่น สร้างเสริมเติมความสัมพันธ์ ผู้สร้างเรานั้น
สรรสร้างความดี มาเถิดพี่น้องพ้องไทย มาร่วมใจร่วมแรงสามัคคี อุทิศตนอุทิศกายถวายชีวี มอบสิ่งที่ดีให้แก่อนุบาลภูซาง
การจัดกิจกรรมวันภาษาไทย
ชมพูน้ำเงินยิ่งใหญ่ใจหาญคืออนุบาลภูซางวิทยา
การจัดกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์
ประสิทธิ์ประสาทความรู้ลูกศิษย์เรื่อยมา ยิ่งใหญ่ศรัทธาประชารวมใจ พุทธานุภาพนำผล มากล้นคุณธรรมประจำใจ ติดไว้ในใจพวกเราทุกคน
การจัดกิจกรรมวันคริสต์มาส
จริยธรรมดีกีฬาเด่นเน้นวิชาการ สมัครสมานกลมเกลียวยึดมั่น
การจัดกิจกรรมวันเด็ก
สร้างเสริมเติมความสัมพันธ์ ผู้สร้างเรานั้นสรรสร้างความดี
การจัดกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ สืบสานวิสัยทัศน์พัฒนาสู่ศตวรรษที่
มาเถิดพี่น้องพ้องไทย
ยี่สิบเอ็ด
มารวมใจร่วมแรงสามัคคี อุทิศตนอุทิศกายถวายชีวี มอบสิ่งที่ดีให้แก่อนุบาลภูซาง อุทิศตนอุทิศกายถวายชีวี มอบสิ่งที่ดีให้แก่อนุบาลภูซา
ผลที่เกิดกับผู้เรียน
ง
ผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติภาคเหนือจังหวัดน่าน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลเหรียญทอง การแสดงทางวิทยาศาสตร์ ไซโชว์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันมายากล
ชมพูน้ำเงินยิ่งใหญ่ใจ
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม
หา คืออนุบาลภูซางวิทยา
รางวัลเหรียญทองการประกวดเพลงคุณธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม
ประสิทธิ์ประสาทความรู้ลูกศิษย์เรื่อยมา
รางวัลเหรียญเงินการแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์
ยิ่งใหญ่ศรัทธาประชารวมใจ
ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก
พุทธานุภาพนำผล
รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันการใช้เข็มทิศ
มากล้นคุณธรรมประจำใจ
การคาดคะเน และการสะกดรอย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก
เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์เหนือสิ่งอื่นใด
ผลการทดสอบนานาชาติ วิชาวิทยาศาสตร์รางวัลเหรียญทองสองคน
ติดตรึงไว้ในใจพวกเราทุกคน
รางวัลเหรียญเงิน
จริยธรรมดีกีฬาเด่นเน้นวิชาการ
สามคน และรางวัลเหรียญทองแดง แปดคน
สมัครสมานกลมเกลียวยึดมั่น สร้างเสริ มเติมความสัม
วิชาคณิตศาสตร์ รางวัลเหรียญเงิน สี่ คน
ความดี
รางวัลเหรียญทองแดง หนึ่ง คน
น้องพ้องไทย
ผลการสอบเข้าโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์เชียงราย นักเรียนที่ผ่านการสอบเข้าเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จำนวน สาม คน
มอบสิ่ง
ผลการสอบเข้าโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยพะเยา นักเรียนที่ผ่านการสอบเข้าเรียนต่อมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จำนวน ห้า คน ผลการสอบเข้าห้องเรียนพิเศษ โรงเรียนเชียงคำวิทยาคม นักเรียนที่ผ่านการสอบเข้าเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ จำนวน ห้า คน ผลการสอบเข้าห้องเรียนเพชรภูซาง โรงเรียนภูซางวิทยาคม นักเรียนที่ผ่านการสอบเข้าเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ห้องเรียนพิเศษเพชรภูซาง จำนวน สี่ คน ผลการสอบเข้าห้องเรียนพิเศษโรงเรียนภูซางวิทยาคม นักเรียนที่ผ่านการสอบเข้าเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ จำนวน สิบสาม คน
ทำดีกีฬา
กิจกรรมคืนสู่เหย้าศิษย์เก่าอนุบาลภูซางบ้านดอนตัน
สมานกลมเกลียวยึดมั่น สร้างเสริมเติมความสัมพันธ์ ผู้สร้างเรานั้นสรรสร้างความดี มาเถิดพี่น้องพ้องไทย มาร่วมใจร่วมแรงสามัคคี
สร้างตาข่ายหน้าระเบียงอาคารเรียนและต่อเติมรั้วโรงเรียน
มอบสิ่งที่ดีให้แก่อนุบาลภูซาง อุทิศตนอุทิศกายถวายชีวิต มอบสิ่งที่ดีให้แก่อนุบาลภูซาง